เยอะค่ะ พี่สาวเลยบอกว่าให้เอาไปทำกิน ก็ อยากจะทำราดหน้าค่ะ จะใช้แต่ส่วนยอดยอดมันนะคะ ใช้แต่ยอดยอดมันนะคะ ทำราดหน้าค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ตรงแถวนี้ปลวกเยอะค่ะ ตรงไหนปลวกเยอะจะทำให้ดินดีนะคะ จุลินทรีย์ปลวกไม่ต้องฉีดพ่นยาอะไรทั้งนั้นนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะทำราดหน้ายอดผักกันค่ะ ราดหน้ายอดผักคะน้าค่ะ จะเลือกแต่อ่อนๆนะคะ ราดหน้ายอดผักคะน้านะคะ เดี๋ยวจะหั่นผักค่ะ แล้วก็พริกก็จะหั่นใส่น้ำส้มค่ะ เป็นพริกดองน้ำส้มนะคะ คะน้าอ่อนๆค่ะ คะน้าอ่อนๆค่ะ นะ เอาแต่ยอดคะน้าเนาะ ปลูกเองปลอดสารพิษ
แม่มีน้ำตาลปี๊บ
ไม่ตอนนี้ลูกชายกำลังจะหมักหมูค่ะ หมักหมูใส่สับปะรดค่ะ ใส่งาขาวด้วย ใส่เลย
งางางาขาวแม่ยังไม่คั่วเนาะ
ยังค่ะ ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซอสปรุงรส งาขาว ลูกชายบอกให้คั่วงาขาวนะคะ อันนี้ลูกชายมาช่วยค่ะ ฝีมือ คุณแม่ทำไม่ค่อยเก่ง ผักปลอดสารพิษพี่สาวปลูกค่ะ ลูกชายเป็นคนปรุงนะคะ ซีอิ๊วเห็ดหอมใส่น้ำตาล เอาหมูใส่เนาะหมูที่หมักค่ะ
เดี๋ยวก็ใส่ ใส่ให้หมดเลย มีสิบสับปะรดติดลงไปนิดหน่อยก็ใส่
หมูหมักสับปะรดค่ะ นะคะ
ที่จริงจะใส่ผัก
ปลูกเองค่ะ
ใส่เลยนะ
ใส่เลยจ้า ใส่เลยจ้า มันก็จะเหนียวเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ราดหน้า มื้อกลางวันค่ะ อร่อยอร่อยฝีมือลูกชาย อร่อยไหมคุณอ้อย
เออเยี่ยมมากเลย
อร่อยไหมคุณยาย
อร่อย
ท่านสองถ้วยเลยเหรอ ราดหน้า
ใช่ค่ะ
ราดหน้ายอดผักคะน้าฝีมือหลานชาย มันแซ่บเตะ
แซ่บ
โอ้